สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามของธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ อ่าบริเวณใกล้ๆห้าง Tu dome นะครับน่าจะไม่ผิดนะครับ วันนี้เราจะมากินครัวปากแดงกันนะครับ ชื่อเอ่อก็ขอไม่คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ที่นี่ก็รับ อ่าเราชนะเราคนละครึ่งช่วยกันอะไรต่างๆนะครับ เริ่มต้นเมนูอาหารที่ สี่สิบ บาทครับ อาหารที่นี่ก็ดูน่ากินอยู่นะครับ ทีแรกก็ว่าจะเลยไปตรงแถวสามโคกแล้วเปลี่ยนใจนะครับ เปลี่ยนใจมากินร้านติดแอร์นะครับ เมนูเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ดูเข้าท่าอยู่นะครับ มีครัวอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวอร่อยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูเมนูกันไปก่อนนะครับ เรามาดูเมนูวันนี้นะครับ ก็จะเป็นราดหน้านะฮะ สุกี้น้ำ และก็ผัดคะน้าทะเลครับ คุณนายหิวมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่สนใจแล้วครับ กินอย่างเดียวแล้วครับ เมนูอาหารนะครับ ก็ จะชิมก่อนนะครับ แล้วก็กำลังจะกินกันแล้วนะครับ ย้อนแสงนิดนึง งำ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 